ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin god นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Simon Says นะครับ อันนี้คือ อ๋อ รับหัว Simon ใช่ไหม รับยังไง อ๋อ กดเหรอ ผมทำไม่เป็น เรียบร้อย แพ้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เสมอกันอยู่นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงิน แต่ว่าสีน้ำเงินชนะไป รอบที่ 4/5 ครับ คือรอบที่ 4 เลือก อันนี้กัน อันนี้เหรอ ผมผิด คือทำอะไรอะ Circle Picker อ๋อ Star Effect อันนี้ อ๋อ ผมรู้ว่าเลือกอะไรก็ได้ งูชนะ รอบสุดท้าย 101 ต่อ 20 อะ Monkey Monkey นี่ไง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้า เข้า นี่ เออ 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 หมวก หมวก โอ้ นี่ไง ผมได้แล้ว 2 1 0 แพ้นะครับ ทีมผม 47 ต่อ 131 ขาดร้อยครับ ขาดร้อย เฮ้ย ผมได้ที่สอง ผมแพ้แต่ผมได้ที่สอง โอเคครับ เดี๋ยวดูรอบต่อไปเลย โอเคครับ เก็บเงินก่อน แล้วก็เปิด เงินเปิดเลย อุ้ย ได้ common เหรอ Easy ใช้เลย กด โอเค ก็รับเงินนะครับ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ ให้เก็บ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บนี้ นี่หมด โอเค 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 ปิดก่อน เกมมีเฮส โอ้ คืออะไรอะ ดาว คลาสสิก คลาสสิกดิ โอเคนะครับ ผลโหวตคือสามทีม ผมอยู่น้ำเงิน น้ำเงิน อ้าว โอเคครับสรุปคือต้องเล่นคลาสสิก เก็บ ยังไง เก็บฟอ Simon นี่ไงกระโดดกระโดด กระโดดดิ เก็บยังไง เออ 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 โอเคนะครับ เก็บแบบนี้ เออ กระโดด กระโดด ผมนำอยู่ ผมชนะ โอเคนะครับ นี่เป็นไง ผมนำอยู่ 9นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะผมสอบ อ้าว เอาสอบแอสซิผมกดผิด ผมเรียบร้อยเลย ผมน่าจะโดนแซงแล้วทุกคน ฮ่าฮ่า โอ้โห จุดเออ4.1โอเค ผมใกล้สุดกับเพื่อนอีกคนนึง ฟ้าเหรอ โอ้โห 80ถามว่าผู้ชนะคือ ใครคนนี้นะ งงงเออเออ ตอนนี้ครับผม คะแนนอยู่ที่เท่ากับฟิลิปปินส์คนนั้นนะครับทุกคน Put star at top of trees. What? อ๋อ นี่ไง นี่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  แยก เอา trees เร็ว เออ เออ เออเอาดิ เอาดิ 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 นะครับ ผมชนะนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมแต้มนำนะ คืออะไร คืออะไร Snowball fight อ๋อ โยน โยน อ๋อ คือโยน นี่ไง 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 โดน โดนนี่ โดนนี่หน่อยโดนนี่หน่อย
15 minutes นะ ถูกไหม
แกทุกคน นี่ไงปลาใส่ ปลาใส่เร็ว โอเคปลาแล้วคนนี้คนนี้คนนี้เรียบร้อย ผมชนะครับ โอ้โหทำไมมีแค่สามคนอ่ะ เซิร์ฟนี้มี อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ข้างบนกันนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ซีแมน ผมคืออะไรเนี่ย คืออะไร คนป่วย โรงพยาบาลเนาะ คืออะไรตัวว่าจะสลัดม้า ว่า คนไฟไหม้ เออคืออะไรอะ Tower อ๋อ มาตัวมามี่มามี่ อ้าวเฮ้ย โอเค ของเขาชนะ ผมอยู่ที่สาม แต่ว่าผมโดนแซงแล้วผมได้ที่เท่าไหร่ ที่สองนะที่สอง ที่หนึ่งที่สองค่ะ แล้วก็เจนนี่ที่สามไป โอเค โอเคครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ collect อีกแล้วอะ โอ้ ได้เงินเลย ชึบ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  ชึบชึบชึบ นี่ ก็จะได้เยอะนะครับ เก็บเพิ่มด้วย โค้ด try I love it I love Simon redeem อ๋อ ไม่ อ๋อ ไม่ต้องมีช่องว่าง โอเคได้ด้วย โอเคครับ ผมไม่เคยเล่นนะ สอง เริ่ม round six คืออะไร อ๋อ เหยียบ เหยียบเหรอ อ๋อค่าเหยียบเหยียบ ยึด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 อ๋อเหยียบไม่ได้ คู่กันเลยคู่กันคู่กันเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินกิน โหสีฟ้าชนะทุกคน โอ้โห ผมให้ ผมได้8แต้มนะครับ Jump on smiley face.
Start.
Jump on my smiley face. เดี๋ยว อือ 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 อือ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 โอ้โห นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห เขาชนะอีกแล้วครับทุกคน มีกี่คนเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย อ๋อเขา AFK กันเนาะ แข่งกันสามคนนะครับ คืออะไร อ๋อหลบลูกกระสุน แล้วลูกกระสุนมันจะมาจากไหน อ๋อ นี่ ว้าวว้าว เอ๊ะ ไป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  เห็นไหม อุ้ยอุ้ย อ๋อ อ๋ออ๋อต้องเก็บโดนัทด้วย อ๋อต้องเก็บอาหารแบบนี้อุ้ยอุ้ย ผมชนะทุกคน เนี่ยทุกคน มันมีพวกข้างบนอ่ะ เนี่ยนะครับ ผมอยู่ที่สอง อ๋อ ยิง Shoot each other อ๋อ ซอยซอยยิงมันยิงมันเร็วเร็วเร็วฆ่ามัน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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยกันด้วยดิกันด้วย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 มารู้แล้วเออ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 ยิงมันยิงมันเอาดิเอาดิเจอนี่หน่อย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 โอ้โห คนนี้ชนะนะครับ ผมอยู่ที่สอง 30 คะแนนนะครับ เพราะว่า โอเคครับ คราวนี้มีสี่คน จำให้จำให้จำซูชิซูชิ อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะเออผมเกือบแล้ว เออแพนเค้กพิซซ่าพิซซ่าชีสชีสชีสพายนี่ใช่ไหมพายโอเคเออปลาชีสชีสปลาแฮมเบอร์เกอร์ โดนัทเบอร์เกอร์เออผมชนะอีกแล้ว ผมมี6แต้ม ผมขึ้นมาแซงเขาอยู่ ยังไม่แซงนะครับ แต่ว่าผมที่หนึ่งที่สองที่สามนะ
เอ้ฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ